สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวพัฒนาวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะพี่น้อง วันจันทร์เนาะค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดค่ะพี่น้อง ถ้าสมมติว่า เอฟ ซี ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้นะคะ ก็ให้ เอฟ ซี ทุกท่านพิจารณาเลขเด่นประจำวันได้ที่ท้ายคลิปนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวัน นะคะ แต่ว่าทุกท่านจะสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันนะคะ ทุกรอบ ในแต่ละวันค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นนะคะ ทุกคนใจจะพาทุกคนไปดูวันที่ หนึ่งนะคะ ทุกคนว่าเข้าหรือหลุดนะจ๊ะ สำหรับวันที่หนึ่งหลุดเมิดมิดจัดพี่น้องค่ะ มาแต่เลขเด่นประจำวันหนึ่งพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องค่ะเบิ่งย้ำหลุดก็หลุดแบบนี้ล่ะพี่น้อง ย้ำเข่ากับเข่านะคะ ทุกคน ใจให้เด่นสองและศูนย์มาแปดห้าหนึ่งสามแปดพี่น้องมีจัดพี่น้องค่ะเลขเด่นประจำวันห้อยไหมห้อยหนึ่งหกหลุดค่ะทุกท่าน เอา ไปลุ้นต่อพี่น้องวันจันทร์นะคะ ถ้าอยากตามก็ตามได้เด้อจ้าถ้าอยากผ่านพี่น้องผ่านได้เลย ช่วงเข้าช่วงหลุดเด้อจ้าเด้อ สำหรับวันที่สี่นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้อยู่ที่เลขสองและเลขสาม นะคะทุกท่าน เอฟ ซี ขาสำหรับคู่ที่ใจจะจับให้ท่านได้รับชมนี้เป็นการจับคู่ระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดนะคะ แล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน มีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะทุกท่าน เรามาดูค่ะทุกท่านค่ะสองนะคะสองแปดค่ะ สองห้า สองเจ็ด สองสาม สามค่ะสามแปด สามหนึ่ง สามห้า สามเจ็ดค่ะทุกท่าน ประมาณนี้พี่น้อง เมื่อนี้ก็จับเลขบ บเต็มสปีดนะคะทุกคนค่ะ จับคู่หนึ่งเสียดายคู่หนึ่งพี่น้องตัวเลขหลายตัวนะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่สองสามสามสองนะคะทุกคน คู่ที่ใจชอบหนึ่งคู่มือนี้ใจมัก ลาวพัฒนาใจมักสามเจ็ดเจ็ดสามพี่น้อง ประมาณนี้เด้อค่ะ มาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ดูเผื่อ เอฟ ซี ชอบนะคะ บางวันก็เข้าวันบางวันก็หลุดนะคะสำหรับเลขเด่นคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวัน เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ด เบิ้ลประจำวันคือสอง สองกับเจ็ด เจ็ด สองกับเจ็ดนี้ท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันสำหรับสายวิ่งสายลูดค่ะ มาดูค่ะทุกท่านสองกับสามรอบ เด่นตัวเด่นนะคะทุกคนกับเลขเด่นประจำวันสองกับเจ็ดเป็น สอง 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 เจ็ด สอง สอง ใจบ่ได้จับคู่ให้สอง สองอยู่นี่ถ้าพี่น้องมักก็ตามได้เลขเบิ้ลประจำวันนะคะ สามค่ะสาม สอง สาม เจ็ด สาม สอง สอง สามเป็นคู่ตัวเด่นสาม เจ็ด เจ็ด สามจับให้อยู่นะคะส่วน สอง แปด สอง ห้า สาม แปด สาม หนึ่ง สาม ห้า เป็นความน่าจะเป็นที่ใจวางไว้ให้ ถ้า เอฟ ซี ชอบท่านสามารถตามได้ถ้าท่านไม่ชอบท่านก็สามารถ ผ่านได้เช่นกันเนาะค่ะมีของไม่หลุดเด้อพี่น้องเด้อมีของไม่หลุดทุกมือ แอดมินเองนะคะทุกท่านค่ะอยากให้เข้าทุกวันเนาะค่ะแต่มันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็มีมือเข้ามือหลุดเนาะจ้ะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางลาวพัฒนานะคะทุกคนวันที่สี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสุขๆมันๆกันสุขุสุขคนเด้อจ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ